สวัสดีครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนายต้นกล้า สุขุสุขนครับ วันนี้นำบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ มาให้พี่น้องรับชมเป็นผลงานสุดยอดพ่อพันธุ์ ดี บี หนึ่งทับ เอ่อจำไม่ได้นะครับ <laughs> เป็น Super X บอกยังไงครับพ่อพันธุ์ที่เป็นที่นิยมนะครับอย่างแพร่หลายนะครับ หมาตัวผู้ครับปีนี้ครับพี่น้องครับ ซึ่งผมนำน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ Super X นะครับมาใส่สุดยอดแม่พันธุ์ลูกผสมเกรดพรีเมียมนะครับสำหรับของผมนะครับถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับส่วนตัวก็ผลผลิตผลปรากฏว่าได้หำสองหำนะครับ <laughs> ปีหน้าคงมาฝากนะครับโอ้โหเนี่ยกระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับผลงาน Super X โอ้โหอ่าเนี่ยไง
ดีค่ะ
ตัวนี้ซึ่งเกิดจากแม่เอ่อเป็นบามันลูกผสมนะครับตีเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับเนี่ยหน้าของบามันนะครับตัวนั้นเกิดจากแม่ลูกกระทบนะครับอายุหนึ่งเดือนนะครับตัวนั้นอายุหนึ่งเดือนแต่กินหัวอาหารเก่งมากนี่นะครับกินหัวอาหาร <laughs> กับเนเปียบุตรนะครับพี่น้องครับแต่ตัวนี้อายุห้าวันนะครับแขวว่าท่านปงนะครับ <laughs> ตัวนั้นออกมามีแขวมานำสองสองสีกนะครับนำภาพบรรยากาศผลงาน Super X มาฝากพี่น้องเกษตรกรผู้รับชมช่อง YouTube นายต้นกล้าห่างหายไปแรมปีนะครับพี่น้องครับจะกลับมาอีกครั้งนะครับพร้อมนำผลงานดีๆมาให้เกษตรกรรับชมแล้วก็นำมั่วดีๆมาจำหน่ายแจกจ่ายนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้เลี้ยงของดีของงามนะครับในราคามิตรภาพนะครับราคาเกษตรกรนะครับซึ่งกลับมาอีกแล้วนะครับรับส่งขนส่งทั่วไทยนะครับขอให้พี่น้องถูกอกถูกใจเดี๋ยวมีเปิดราคาอีกหลายตัวนะครับมีอีกหลายตัวแต่ตัวนี้เป็นคลิปโชว์นะครับโชว์ผลงานก่อนนะครับแต่ยังขนย้ายเหมือนเดิมนะครับยังซื้อขายนะครับทั้งซื้อและขายเหมือนเดิมนะครับกับพี่น้องเมมเบอร์เมมไลน์ไปนะครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์อื่นนะครับเบอร์อื่นบ่เกี่ยวครับพี่น้องครับเนี่ยเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับไลน์ก็เพิ่มตรงหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับพี่น้องครับสำหรับเกษตรกรต้องการผสมเทียมเรายังมีอีกหลากหลายพ่อพันธุ์นะครับมากกว่ายี่สิบพ่อพันธุ์นะครับเนี่ยบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับในการผสมเทียมเกษตรกรเชื่อในรูปแบบว่าการผสมเทียมมันจะเฮ็ดให้มดลูกเสียหนึ่งแหละนะครับข้อสองก็คือติดยากนะครับคือจังสี่ครับพี่น้องครับข้อหนึ่งนะครับในการถามว่ามดลูกเสียบ่ส่วนโตของผมเนี่ยจะผสมเทียมทุกโตครับพี่น้องครับผมคิดว่ามันแล้วก็ มันมีประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ ผมส่วนตัวผมบอกว่ามันไม่เสียนะครับ แต่การผสมตัวก็มีความเสี่ยงหลายกว่าผสมเทียมนะครับ บอกประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการผสมติดยากขึ้นอยู่กับการจับสัตว์ของเกษตรกรนะครับ เวลาผมโทรถามว่างัวขึ้นตอนไหนงัวเป็นสัตว์มีอาการแต่ตอนไหนห้ามตั๋วนะครับอย่าตั๋วย่านมันลงซะก่อนก็ตั๋วว่ามันขึ้นมื้อวานมื้อก่อนพุ้นนะครับอย่าตั๋วนะครับ แล้วผลปรากฏก็คือมันมันสิเฮ็ดให้งัวพี่น้องอะบ่ติด เอาไปเอามาก็สิว่างัวเจ้าของเสียนะครับ บอกตามตรงว่างัวขึ้นตอนนั้นตอนนี้จะได้จับสัตว์กันนะครับ การผสมเทียมง่ายๆแค่นี้ครับพี่น้องครับ เพียงพี่น้องบอกความเป็นจริงว่างัวขึ้นตอนนั้นตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะจับสัตว์ให้เองนะครับ ต้องการผสมเทียมในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพียงพี่น้องโทรมา ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก มากมายหลากหลายพ่อพันธุ์นะครับบ่ว่าจะเป็นไอไลน์นะครับ วาย แซด นะครับของสันติฟาร์ม เค เอฟ หกแปด เค เอฟ สามหนึ่ง Super X คองโก้สุดยอดพ่อพันธุ์คองโก้นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากๆวินเชสเตอร์ตองเก้าทับเก้านะครับวัวนำเข้านะครับ พวกนี้พี่น้องสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ว่ามีพ่อพันธุ์ตัวใดแน่ในราคามิตรภาพในราคาเกษตรกรนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ระยะทางแล้วก็ขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์ที่พี่น้องเกษตรกรต้องการผสมนะครับ แต่ว่าเวลาผสมมาแล้วมันบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ ลูกปีต่อปีนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ว่าลูกผสมเทียมกับลูกผสมตัวเนี่ย ราคามันจะต่างกันนะครับ เป็นหมื่นสองหมื่นเพิ่นเลยครับพี่น้องครับ เนี่ย นี่คืออนาคตพ่อพันธุ์นะครับ สุดยอดพ่อพันธุ์ Super X นะครับสองตัว ตัวนี้ห้าวัน ตัวนั้นหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลือดลอยนะครับเราก็มีเลือดลอยอยู่นะครับ นะครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ ตามวิถีนายต้นกล้าครับพี่น้องครับ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ สายซูบดอ เก้าสามสาม นะครับพี่น้องครับ เป็นมั่วนอกนะครับ พ่อสายนอกนะครับ แม่อ่าก็ติดสายนอกมาเหมือนกันนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่นะครับเนี่ยมันย้อนแสงครับพี่น้องครับ เนี่ยถ้ายังอยู่กับผมนะครับ ถ้ายังอยู่กับผมพี่น้องเกษตรกรชาวเอ่อชาวเลี้ยงคนเลี้ยงงัวนะครับอำเภอละหานทรายรอใส่น้ำเชื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรับผสมจริงนะครับด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นวัวพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับเอ่อผมก็จำรหัสไม่ได้นะ จี เอฟ นะครับ จากแบรนด์ จี เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ สายคองโกนะครับ เป็นน้องชายของคองโกนะครับพี่น้องครับเนี่ยสีคล้ายกันนะครับ เรื่องพันธุกรรมดีนะครับ ขอขาที่แข็งแรง กระดูกที่ใหญ่นะครับพี่น้องครับตะหนอกที่ใหญ่ดีนะครับ มีใบเพชรนะครับ สามารถลูกที่เกิดจากพ่อ อ่า จี เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ หรือมิสเตอร์บานชื่นนะครับสามารถจดเป็น เอฟ หนึ่ง ได้นะครับสามารถจดเป็น เอฟ หนึ่ง ได้นะครับร่องรอย เอ่อบาดแผลที่พี่น้องเห็นน่ะคือ เอฟเฟกต์จากวัคซีน lumpy skin นะครับพี่น้องครับเนี่ย สวยงามนะครับเป็นงัวที่ พันธุกรรมดีกะโหลกใหญ่นะครับ ลำเนื้อลำตัวถือว่ายาวนะครับถ้าพี่น้องติดตามช่อง YouTube นายต้นกล้าจะเห็นตอนเขาอาบน้ำตอนเขาเดินนะครับลักษณะท่าทางเขาเชิดดีนะครับสวยงาม นะครับขาหลังใหญ่นะครับ แล้วก็ลักษณะของไข่ดำนะครับสามารถเป็นแจกลูกแดงได้นะครับเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยไข่ไข่ดำ นะครับแล้วก็ ลักษณะองศาของ องคชาตหรือว่าหำเนี่ยครับพี่น้องครับลักษณะดีนะครับในการเสื่องเนี่ยอาจจะเก่งนะครับมีโอกาสสูงนะครับเนี่ย ขอขาแข็งแรงครับพี่น้องครับ ใบหูติดโบด นะครับ ใบหูติดโบดแข้งขาโบดโบดจัดจานเลยครับพี่น้องครับเนี่ย พร้อมใบเพชรนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกของ ลูกของ เอช เค ห้าแปดหนึ่ง พริกแดงนะครับ เนี่ย สวยป่ะครับพี่น้องครับล้นจากการทำเขานะครับส่วนสูงประมาณสักร้อยยี่สิบกว่านะครับผมไม่เคยวัดทีเดียว นะครับจิ๋มโบดนะครับเป็นมั่วแดงโบดจิ๋มใหญ่ดีกกหางใหญ่นะครับเชื่องเลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับมั่วตัวนี้ เนี่ย สวยงามป่ะครับพี่น้องครับ จำชื่อไว้ดีๆครับพี่น้องครับมิสเตอร์บานชื่นนะครับเดี๋ยวพี่น้องพบพอกันแท้แน่นอนครับตัวนี้อนาคตดีนะครับอนาคตดีได้มาจากฟาร์ม จากนครราชสีมานะครับพี่น้องครับเนี่ย สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดต้องการผสมเทียมสามารถติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับตัวนี้ผมผสมไว้ได้หกเดือนแล้วครับพี่น้องครับหกเดือนแล้วนะครับ เนี่ย ผสม มิสเตอร์ อย่างว่า เอ๊ะผมก็จำชื่อบ่ได้นะครับนี่ครับพี่น้องครับ วัวหนึ่งเดือนนะครับ สายซูเปอร์เอ็กเกิดจากแม่ลูกกระทบนะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบ แปดนะครับนี่แม่เขาครับ นี่ครับ โอ้โหโอ้โห มิสเตอร์ ลูกเป็ดขี้เหร่นะครับ <laughs> เนี่ยนอนอีกละ ตัวนี้น้องน้องชื่อน้อง พูนซับนะครับพูนซับกับน้องต้นหนาวนะครับนะต้นหนาวกำลังในหามือนะครับ มิสเตอร์พูนซับนะครับ ใหญ่บ่ครับพี่น้องครับวัวหนึ่งเดือนนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดต้องการผสมเทียมย้ำเบอร์โทรก่อนจบคลิปครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก สำหรับท่านใดต้องการขนย้ายวัวนะครับ สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับ เรามีบริการขนย้ายวัวนะครับ คิดค่าบริการกิโลละสิบห้าบาทครับ เพียงพี่น้องเข้ามา ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ